ป่าพวกที่สองนะคะพวกแรกเป็นป่าไม่ผลัดใบป่าพวกที่สองก็คือป่าผลัดใบ ที่สำคัญนั้นนะคะมี หลายป่าหลายชนิดด้วยกันนะคะ ภาพที่เห็นในสไลด์นี้เป็นอุทยานแห่งชาติขุนแจจังหวัดเชียงราย ภาพในสไลด์ก็พอมีที่ให้เราศึกษาโดยพอสมควรนะคะก็ ภาพในหนังสือเรียนก็ศึกษาด้วยตัวเองได้ เขามีรู้หรือเปล่าหนังสือของเราเขาบอกว่าป่าเบญจพรรณเป็นป่าที่เรียกชื่อตามพันไม้หลักห้าชนิด ที่พบเป็นไม้เด่นในป่าประเภทนี้นะคะ ส่วนไม้หลักห้าชนิดที่เป็นไม้เด่นนั้นจะเป็นอะไรบ้างนะก็เราก็คงพอจะมีความรู้ที่พูดถึงนะคะว่าป่าเบญจพรรณ เรียกชื่อตามพันไม้หลักห้าชนิด เป็นไม้เด่นในป่าประเภทนี้นะคะที่ว่าห้านี้ก็มาจากคำว่าเบญจเบญจพรรณนะคะ เอาล่ะเราก็มาดู ว่าป่าชนิดแรกของป่าไม้ของป่าผลัดใบก็คือ ป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณนั้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mixed deciduous นะคะ forest เป็นป่าโปร่ง ประกอบด้วยไม้ยืนต้นขนาดใหญ่และขนาดกลางขึ้นปะปนกัน อันนี้เป็นป่าที่โคราชนะคะสำหรับภาพจากสไลด์ ถ้าว่าไปแล้วสำหรับป่าเบญจพรรณนั้น เขาบอกว่าเราสามารถที่จะ พบได้ แทบทุกภาคในประเทศไทยใช้คำว่าแทบทุกภาคก็แสดงว่ามียกเว้นบางภาคนะคะ น่าจะยกเว้นแถวไหนคะ แถวที่ไม่ไม่มีใครหมายถึงว่าแถวนั้นเขาไม่ยอมให้พวกอื่นไปอยู่ได้ก็คือทางภาคใต้เขาจำกัดแม้กระทั่งคน แม้กระทั่ง ต้นไม้นะคะก็เป็น ลักษณะเฉพาะตัว สำหรับพวกนี้นั้นเขาบอกว่าพบในทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ ดินมักจะเป็นดินร่วนปนทราย พันไม้หลักที่สำคัญห้าชนิด ก็คือไม้สัก ไม้มะค่าชนิดที่สองไม้แดงชนิดที่สามไม้ประดู่ชนิดที่สี่ไม้ชิงชันชนิดที่ห้า สักมะค่า แดง ประดู่ชิงชัน ขึ้นปะปนกับพวก พืชตระกูลในพวกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพวกไผ่พวกหญ้านะคะ พืชวงหญ้าชนิดอื่นๆ ภาพในหนังสือของเราภาพนี้หน้าสามสิบสองก็จะเป็น ภาพของป่าเบญจพรรณนะคะ บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ลักษณะมองแล้วมันเหมือนกับเป็นป่าไผ่ส่วนใหญ่ แต่ต้นไม้ที่เขาถ่ายมาเป็นต้นไม้เล็กๆนะคะ นั่นเป็น ป่าผลัดใบชนิดแรกก็คือป่าเบญจพรรณ ต่อมาป่าผลัดใบชนิดที่สองประเภทที่สองก็คือ ป่าเต็งรัง ป่าเต็งรังนี้นะคะ หรือจะมีชื่อรองก็เป็นป่าแดงหรือป่าแพะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dry Dipterocarp Forest นะคะชื่อของมันค่อนข้างยากไปนิดนึง เป็นป่าโปร่ง ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ Dry Dip นะคะ Pterocarp Forest เป็นป่าโปร่งที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นไม้ดังกล่าวที่เขาพูดถึงนั้นเขาบอกว่า พบในเขตพื้นที่แห้งแล้งของทุกภาค โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยกเว้นภาคที่มีป่าดิบชื้นก็คือภาคใต้กับภาคตะวันออกแถบจันทบุรีและตราด ที่พบจะเป็นไม้เต็งไม้รางไม้ไผ่เพกไม้พยอมไม้เหียงไม้พลวงไม้ประดู่แดงไม้มะขามป้อม ภาพที่ ยี่สิบแปด ในหน้า สามสิบสอง นั้น เป็นป่าเต็งรังบริเวณสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ ลักษณะเป็นป่าโป่งแต่เป็นไม้ใหญ่ ลักษณะที่เห็นนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงคำถาม คำถามในหน้า สามสิบสอง เขามีอยู่คำถามหนึ่งก็ถามว่า ดูจากคำถามนะคะ ในท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่ มีป่าไม้ประเภทใดบ้าง และป่าไม้ของเรานั้นยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่หรือไม่อย่างไร ถามพวกเราที่อยู่ในเมืองในเมืองก็คงไม่ทราบ ต้องถามพวกที่อยู่หน้าเขาเอ้ยหลังเขานู่นนะคะ จะบอกว่า คือคนดังด้านนู้นเขาบอกว่าพวกเราอยู่ทางด้านหลังเขาบ้านเขาอยู่หน้าเขาขวา แต่เราอยู่ในเมืองเราบอกพวกเราอยู่หน้าเขาพวกเขาอยู่หลังเขาก็โทษกันไปโทษกันมานี่คือพูดง่ายๆว่าอยู่ในแถบบนขึ้นไปเนี่ยนะคะเราถึงจะรู้ว่า ป่าที่เราอาศัยอยู่แถบบ้านเรานี้มันเป็นป่าประเภทใด และความอุดมสมบูรณ์จะคงอยู่ไหมนักเรียนสังเกตได้จากการที่วิ่งรถผ่านขึ้นไปทางด้านบนเป็นไงคะ ยังมีป่าขึ้นหนาแน่นไหม มักจะเปลี่ยนสภาพเป็นที่อยู่อาศัยเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ในกรณีนี้เขาบอกว่าแนวในการตอบคำถามนี้แล้วแต่เราอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเราควรจะ บ้านของเราอยู่แถบไหนแถบไหนควรจะอภิปรายร่วมกันนะคะ แล้วมาดูซิว่า เราสามารถจะสรุปข้อมูลทั้งหมดได้ไหมว่า ระบบนิเวศป่าไม้จากบ้านเราเนี่ยมันควรจะเป็นประเภทใดคงไม่ใช่ป่าดิบชื้น ใช่ป่าดิบแล้งไหมนะคะป่าสวนเขาไหมหรืออะไรเนี่ยเราก็ดูประเภทเอา นะคะและไอ้ความอุดมสมบูรณ์นั้นก็คงจะ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แน่นี้ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเสนอแนะอยู่อันนึง ในเรื่องกิจกรรมเสนอแนะสั้นๆในหนังสือของเรานั้นให้ศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศในท้องถิ่นนะคะ ในกิจกรรมเสนอแนะนี้ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกสถานที่ที่สามารถศึกษาได้ทั้งระบบนิเวศบนบกและระบบนิเวศในน้ำในการศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศ สำหรับจุดประสงค์นั้นก็ให้เราสำรวจ บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพและชีวภาพในระบบนิเวศบนบกและในน้ำที่บ้านเราเท่าที่นักเรียนเลือกศึกษา พร้อมกับอธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสภาพแวดล้อมในระบบนิเวศตามที่เราเข้าใจด้วยนะคะ ให้เราเลือกสถานที่ที่สามารถศึกษาได้ทั้งสองระบบ คือบนบกกับในน้ำ โดยศึกษาความหลากหลายของระบบนิเวศ ศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ต่างๆกับสภาพแวดล้อมในระบบนิเวศ จากนั้นก็นำข้อมูลมาอภิปรายร่วมกันนะคะอันนี้เพราะบ้านเราไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันอยู่คนละที่คนละมุมเมืองมันก็สามารถที่จะสังเกต จาก สิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเราแล้วนำมาพูดคุยกันได้นะคะ เอาล่ะเราก็มาถึงหัวข้อถัดไป หัวข้อถัดไปนั้นจากหัวข้อที่หนึ่งเป็นไบโอมหัวข้อที่สองเป็นระบบนิเวศมาหัวข้อที่สามเป็น ความสัมพันธ์ในระบบนิเวศ อย่าลืมระบบนิเวศมีทั้งสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต เรื่องของสิ่งไม่มีชีวิตนั้นเราไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ความสัมพันธ์ในระบบนิเวศเราจะพูดถึงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่เดียวกัน เขาบอกในแต่ละระบบนิเวศสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ด้วยกันย่อมมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และพร้อมกันนั้นก็สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ คือสัมพันธ์กันเองในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ณที่เดียวกันกับสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมประเภทที่เป็นปัจจัยทางกายภาพ สัมพันธ์อยู่ด้วยนะคะ ก็มีคำถามนำตรงนี้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในไบโอมต่างๆมีรูปร่างลักษณะและการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันอะไรเป็นสาเหตุให้เป็นอย่างนั้น สัตว์น้ำจะมีรูปร่างเหมือนสัตว์บกก็คงไม่ได้สัตว์บกจะมีรูปร่างเหมือนสัตว์น้ำก็คงไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะมันอยู่คนละที่ นะครับที่อยู่มันบังคับอยู่ว่าอะไรที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมมันก็อยู่กันได้ คำถามนำในช่วงนี้เขามีว่า นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเพราะเหตุใดปัจจัยทางกายภาพจึงมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิต เรื่องนี้นั้นเราสามารถที่จะศึกษาได้จากหัวข้อที่มีอยู่ในบทเรียนของเรา อันนี้เป็นคำถามนำนะคะว่า เพราะเหตุใดปัจจัยทางกายภาพจึงมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิต เรื่องนี้นั้น เราจะ มาดูจากหัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปเป็นหัวข้อที่หนึ่งเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้อที่สามนี้เอง นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ